สวัสดีครับ เดี๋ยวผม วันนี้จะเล่น map เนี่ย เป็นพวก Roblox เกม Roblox นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป เข้ามาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เข้าไปได้โดนกินครับ แล้วก็กลายเป็นพวกมันครับ จบครับ เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายคลิป โอเค เดี๋ยวลอง โอเคครับ อย่าเหยียบไปสีขาวนะ จะเป็นแบบพวกมัน ว้าว เพื่อนเราตาย โอ้ เกือบโดนเลย เฉียบนิดเดียวนะครับ โอ้โห เฉียด โอ้ โอ้โห เฉียดหน้าแล้ว นี่ครับ รอดตายครับ พระเจ้าช่วย โอ้ เพื่อนอย่า โอ้ นั่นไงครับ ที่ผมจะโดน แน่ ผมรอดได้ ผมเก่ง อ้าว ทางตัน นี่ครับ ไอ้สีแดงเนี่ยครับ โอ้โห หลอนเลย คืนนี้ผมจะฝันร้ายไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องกระโดดข้าม ยังไม่นั้นผมเป็นเลย โอเคเลย แหลกปะ แหลก โอ้ เวรกรรมแล้ว โอ้ เดี๋ยวผม โอ้ เวรกรรม ผมเป็นละ ถ้าโดนสีขาวก็จะเป็นไง โอ้โห แว่นผมร่วงเลย ความหล่อผมหาย เวรกรรม เดี๋ยวผมจะไปกัดไอ้คนยังไม่เป็นนะครับ เรียบร้อย เอ้ย ถ้าเราเป็นแล้วเดินผ่านไม่เป็นไรครับเนี่ย ชิลมาก แต่ความจริงเราไม่สามารถข้ามไปนั่นได้ เอาเฮ้ย นึกว่าศัตรู แอะ เอาเฮ้ย นี่ไงครับ จับการ จับการ จะจับไม่ได้ เนี่ยครับ ตายซะ โอ้ เข้าไม่ได้ปะเราอะ คือมันจะมีพวกอะไรปิดไว้แน่นอนกันอะ เข้าไปได้ไงเนี่ย ความพยายามเนี่ย ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นี่ไง ความสำเร็จอยู่ที่นี่ ฉันจะทำให้นายเป็นนะเพื่อน และนายจะไม่ทรมานอีกต่อไป เย็ดเข้ มีคนไม่เป็นว่ะ เดี๋ยวก็เป็นไหนนาน เสร็จโจรเรียบร้อยครับ เสร็จโจร เสร็จโจร อ๋อ ไอ้นี่มันเป็นเรียบร้อยแล้ว เอ้ย เดี๋ยวแป๊บ โอ้ มึงตีกูคนเดียวเลย โทษครับ พูดคำหยาบ โอเค โอ้ แรงเยอะนะ โอ้ย ว้า อะไรนี่ โอเคนะ เมื่อกี้โคตรชุลมุนครับ เอ้ย ผมทำคลิปตอนคริสต์มาสเลยแฮะ น่าเสียดายเราไม่สามารถแกะของขวัญได้ เดี๋ยว เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเชื่อครับ เดี๋ยวผม เฮ้ย เดี๋ยว ทำได้ไหมนะ เฮ้ย ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผม เมื่อกี้ผมไปข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวผมลองไปข้างหลังก่อน ไม่กินดีกว่า <laughs> ความจริงก็กินไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมต้องระมัดระวังตัว เพื่อตัวเองจะไม่ได้เป็นแบบเมื่อกี้ แว่นผมหายเลยเมื่อกี้ บทความหล่อ เฉียดไปนิดเดียวครับ โอเค กูเกือบตายไหมล่ะกู เมื่อกี้กูเกือบตาย โอ้โห รอดอย่างหวุดหวิดนะครับ หวุดหวิด ดูท่าไม่น่ารอดแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยเราซื้อขนาดนี้ เว้ยเราตกเลย ตายซะ เดี๋ยวเราจะฆ่าพวกนาย อ้าว โอเค ตายซะ ตายซะ เรียบร้อย คือเราต้องกดไอ้หน้าจอเนี่ย มันจะลัดอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> นั่นไง ผมตาย โอ้ย ชุลมุนมากเมื่อกี้ โอเคครับ มีคนเกิดเพียบเลย พอตายเยอะ โอ้ คนนี้ดูท่าเป็นหนอนหนังสือนะ สมุดหนังสืออยู่ด้านบนหัว ครับ โอ้โห เสียว กระโดดกัน ปึ๊บ อ้าว ไม่ทัน สุดยอดเลย โอเค ผมกินคนหนึ่งกัน เดี๋ยวมันเดินมา เดี๋ยวผมจัดการฆ่าเรียบร้อย อ้าว เฮ้ย กระโดดหัว กระโดดข้ามหัวผมไปเมื่อกี้ สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดเลย สุดยอด โอ้ กระโดด ปึ๊บ โอเค อ้าว เฮ้ย เหยียบหัวผม โธ่ ผมตายเพราะคนเหยียบหัว โอเคครับ จังหวะนี้ โอเคครับ จังหวะนี้ผมจัดการได้หนึ่งคนแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เพื่อนอะ ไม่ไหวเลย เอ้า เพื่อนมันแย่งคิวผมอะ คิวผมเฉย เอ้า พวกเดียวกันเหรอ มันแย่งคิวผมอะ เพื่อนนี่ โธ่ จัดการหนอนหนังสือไปแล้ว อ้าว แล้วจะกระโดดข้ามทำไม เราเป็นอยู่แล้วอะ <laughs> ขาจังเรา เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราตายได้เลยนะ โถ่เอ้ย ตายซะ โอ้ย จัดการไม่โดนนะ ตัวนี้ก็ได้ เสร็จโจร เอาเฮ้ย เพื่อนเราล้าด้วยเหรอ ตายซะ เฮ้ย ตายซะ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ทัน เฮ้ย โอเค ได้ละ จังหวะนี้ต้องรีบให้มันไปโดนไอ้เจ้าสีขาว โอ้ย อุ้ย เจ็บ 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 โอ้ โดนลุมครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวผมเข้าไป เพื่อนมันเข้าไปละ เฮ้ย โถ่เอ้ย จัดการ เดี๋ยวจัดการไอ้เจ้านี่ก็ได้ คือความจริงผมชอบเป็นมากกว่า มันหนุกดีอะ จัดการได้คนอื่น ไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปละ โอเค เรียบร้อย จัดการให้มันเป็นหมด โอเค หนอนหนังสือไปนี่ โอเค หนอนหนังสือไปนี่ แหม มีกระบองมาฟาดหัวผมอะ ผู้หญิงไม่ควรใช้ความรุนแรงนะ เอื้อ ผมแตก สุดยอด ไม่น่าโดนสีส้มเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไปด้านหลัง โอเค คุณห้ามเหยียบสีขาว ผมกลัวนะ ถึงมันจะน่าเหยียบก็ตาม โอเคครับ คุณผู้หญิงรอผมด้วย โอ้ เช็ดเข้ เพื่อนเราโดนนะ ซึ่งคุณผู้หญิงโดน เดี๋ยวผมจะเอามานี่ เดี๋ยวช่วย โอ้ เย็ดเข้ มันมาละ เวรกรรมแล้ว มันตามหลังผมมาเนี่ย ผมรอด เอา เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นสิครับ ใจเย็นสิครับ ใจเย็น ใจเย็น แน่ เดี๋ยวผมรอมานี่ เอ้ย โดน นั่นไง ผมตาย คุณผู้หญิงนี่ตีผมอะ เอ้ย ทำไมท่าเป็นอย่างนี้วะเนี่ย หลังจากในความชุลมุนที่ผมหัวร้อนมานาน แล้วก็เล่น ผมว่าผมต้องคลายเครียดละ โดยการกระโดดเล่น โอ้ย ผมนี่สายฟรีอะ บ้านผมงบน้อย บ้านจนด้วย <laughs> ใช่ละ งบน้อยไม่มีตังค์ซื้อ คือถ้าผมตกไปนี่ผมตายเลย ได้เลยนะ ตายฟรีอะ โอเค โอ้โห ด้านล่าง ลาวาเพียบนะครับ เอ้ย นั่นไง ผมว่าละ เอ้ย ผมรอด คือผมไม่เข้าใจอะ ผมเพิ่งโหลดมาเล่นอะ <laughs> อันนี้แมปแรกนะผมเคยเล่นอะ แต่ผมก็เคยเล่นตอนก่อนทำคลิปเนี่ย ผมก็เลยรู้ว่ามันเป็นไง ว่ามันความยากลำบากขนาดไหน ก่อนที่มันจะข้ามได้ อันนี้ผมมือสมัครเล่นนะ มือสมัครเล่นมากเลย ดูผมกระโดดดิ มือสมัครเล่น นั่นไง ผมบอกแล้วผมตาย คือไม่เข้าใจทำไมเขาไม่สร้างให้มันแบบสมจริงกว่านี้วะ ให้มันลาวาติดไฟอะ สมจริงนะ คนสร้างใหม่ก็ดีเหมือนกัน นี่นั่งรอเลยอะ คือเรานั่งดูคนโดนจัดการกลายเป็นซอมบี้มั้ง คือมันดูเวลาคนเป็นผมก็หลอนนะ คือหันหัวมา ผมไป เฮ้ย โอเค ผมรอด เอ้ย ไม่เข้าใจอะ โอเค คือผมเป็นมือสมัครเล่น ผมบอกแล้ว หลังจากที่ผมหัวร้อนมานาน เดี๋ยวผมไปทางนี้แล้ว ครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อ ผมไม่รอด เฮ้ย เดี๋ยว ผมจะเป็น นี่คุณผู้หญิงโดน เฮ้ย คุณผู้หญิงก็เป็นอะ จัดการ เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวจัดการ ไอ้แน่ ตาย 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 ตายซะ ตายซะ คือไม่เข้าใจเลย มันจับยากอย่างวะเนี่ย โอเค ความพยายามแห่งความสำเร็จอยู่ที่ ผมแพ้ก็ไม่นะ คือผมเพิ่งโหลดมาเล่นดูหน้าผมก็รู้ละ คือผมมาสายฟรี ทำไมส่งผมเลย โอเคครับ ผมไม่อยากเล่นแล้ว รู้สึกว่าด่านนี้มันจะยากเกินไป ผมขอนั่งชิวๆดีกว่า คือหลังจากที่ผมนั่งชิวๆมาได้ไม่นาน ซอมบี้ก็เริ่มมา คือเพื่อนเราไม่ได้เป็นเพื่อนมาฟาดเลยนะ เอาเฮ้ย ใจเย็น โอเค อันนี้คนที่เขามีอาวุธนะ เราคนตามหลังไว้ เดินตามรอยเท้า เฮ้ย ผมนึกเขาเป็นนะ หน้าตาอะ พิรุธเนี่ยซานตาคลอสเปล่าเนี่ย เนี่ยซานตาคลอสชัดๆ ซานตาคลอสแน่นอน เพราะว่าคนเนี้เขาเติมแน่นอนเลย ไม่ได้เป็น ฮัลโหล โอ้โห มาเป็นฝูง โก้โก้ ไป ไป กูไม่ไปอ่ะ เอาเฮ้ยเพื่อน โอเคขอบคุณ นายเป็นตัวถ่วงดีๆนี่เอง เอาเฮ้ย ไปช่วยเพื่อน ตาย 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 เออคือผมเป็นตัวถ่วงแท้ๆ เด็กเป็นคนคิดว่าผมพูดมาก เอาจริงๆผมก็พูดมากเลย ไม่ เราเป็นแล้ว โอ้โห หน้าผมเป็นคนเมายาชัดๆ เหมือนขาดยา ไม่ได้ก็ คือ โอ้โห หันหัวได้ โห ยังหลอนเลย คือนี่ผมจะ ไอ้เจ้านี่คืออะไรเหรอ ไฟนั่นเอง เราเข้าได้แล้ว เราเข้าได้ เชื่อผม นี่เห็นไหม ผมเข้าได้ คือถ้าเราอะทำไอ้เจ้านั่น มันกดอย่างเงี้ย ได้กดได้เล่นอะ <laughs> คือเราสามารถแกล้งเพื่อนได้ไหม คือคุณเข้าใจปะ แกล้งเพื่อนอะ แกล้งเพื่อน คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบแกล้งเพื่อนอะ ส่วนใหญ่มักโดนแกล้ง <laughs> คือมีอยู่ครั้งหนึ่งอะ ผมกระโดดอยู่เดียว เพื่อนมันเหยียบหัวไว้ นั่นแหละไอตอนนั้นที่ผมร่วงไปบ่อย ไอ้กระต่ายด็อกแดกมาแล้วว่ะ สวัสดีด็อกแดก เราพวกเดียวกัน เราไปฆ่ากัน เออ มันฟาดผม กระต่ายด็อกแดกทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้ สวยได้โหดเนาะ อันนี้กระต่ายด็อกแดก เดี๋ยวผมจัดการฆ่าเลย <laughs> เป็นพวกเดียวกันไหม เพื่อนกระโดดกันไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเขามาเลย โอ้ เดี๋ยวกระต่ายด็อกแดกโดนไง นี่ ดีมาก เฮ้ย อย่า ว่าเราช่วยอะไรกระต่ายด็อกแดกไม่ได้แล้ว ตายซะผู้หญิง คือผมเนี่ยโดนทุกนัดแต่ไม่โดนจับสักครั้ง เอ้า จับพวกเดียวกันให้กู เฮ้ย เจริญแล้วกู เฮ้ย กิ้งก่าเขียวมานี่ กิ้งก่าเขียว ผมว่าเขาดูกันมากอะ เฮ้ย กระต่ายด็อกแดกพอดี เราจะเป็นพวกเดียวกัน ผมว่าสงสารมันไง ยังไงยังไงไม่รู้สิ เอ้า เพื่อน ทำไมเพื่อนต้องเป็นอย่างเงี้ย คือหลังจากที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกมมันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ถ้าเป็นเด็กคนอื่นอาจจะหนุก คือผมเล่นมือสมัยเล่นอะ สวัสดีครับ คือน่าจะได้เวลาสมควรแล้ว ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ สุดยอดเลย